วันนี้มาทานฟักทองนึ่งนะคะ ฟักทองนึ่ง สีสวยไหมคะ น่าทานด้วยนะคะ เบื่ออาหาร มื้อเย็น ก็เลยซื้อฟักทองมานึ่งทานค่ะ อร่อย มัน เขาขายกิโลละสามสิบบาทค่ะ ซื้อมา สองกิโล หกสิบบาท ไปซื้อที่เขานึ่งสำเร็จแล้ว ที่เขาเอามาขายอ่ะ นิดเดียวค่ะ แพงด้วย แล้วก็ไม่ค่อยอร่อย เรามานึ่งกินเองอร่อยกว่า เวลานึ่งก็ใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึง ก็จะทำให้ฟักทองเรามีรสชาติออกเค็มนิดหน่อย ก็ได้รสชาติขึ้นมาอีกนะคะ ฟักทองนี่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ฟักทองนี่เราก็ทำได้หลายเมนู เอามาแกง เอามาผัด เอามานึ่ง อร่อยทุกเมนูนะคะ แต่ทุกวันนี้ เขาจะนิยมทานนึ่งมากกว่า เพราะว่าเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ